สวัสดีครับ ทีจี dump truck ครับบรรยากาศยามเช้า วันนี้เรามาดู คูน้ำขนาดเล็กครับคูน้ำขนาดเล็กคลองไส้ไก่ส่งมาจากเมนใหญ่ หลังจากที่เราดาดเสร็จแล้วว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้ครับ บุ้งกี L2 นี่ฝนตกลงมาเมื่อคืนนิดหนึ่งน้ำเลยขังอยู่ครับ ก็ช่างดาดเราก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูลักษณะครับที่นี่การวางท่อลอดจะเป็นยังไง โครงการนี้จะมาจากเมน ท่อไอ คูขนาดใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทำเป็นเมนเล็กลงมาเป็นบุ้งกี L2 ขุดโดยบุ้งกี L2 เพื่อกระจายน้ำให้กับเกษตรกรครับ เวลา จะส่งน้ำส่งอะไรน้ำจะได้ไม่หายไปกับดินกับอะไรครับได้น้ำกันทุกคนครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ใช้ได้ของรัฐบาลของ บ้านเมืองเลยนะครับของ กรมชลประทาน การดาดถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับ การเข้ามุมโค้งสวยงาม อันนี้เรามองอีกมุมหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้จะเป็นท่อลอดครับ ท่อลอดการทำท่อลอดระหว่าง เพื่อเป็นทางข้ามนะครับ ข้างๆก็จะเป็น มันในนาข้าวครับไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ผลผลิตไหมครับ จะได้กู้เก็บหรือว่าจะได้ เอาไปขายไหมเพราะว่าบรรยากาศข้างบนฟ้าเหมือนจะมาครับเดือนเมษายน ช่วงนี้เราไม่ได้กลับบ้านครับห้ามกลับบ้านครับวันสงกรานต์ ต้องทำงานตลอดครับกลับบ้านก็โดนกักตัวเพราะนั้นทีมงานก็ ทั้งแมคโครทั้ง ทีมงานด่าทั้งคนเซาทั้งสตัฟทั้งช่างก็อยู่ด้วยกันหมดเลยครับ นั่นครับ SK60 Mark III กำลังเดินมาครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เพื่อมาขุดท่อลอดครับ เห็นไหมครับ เพื่อมาขุดท่อลอดตรงนี้ครับ หลังจากดูคูน้ำครับแล้วก็มาดูการ ขุดคลองไส้ไก่ขุดคูน้ำขนาดเล็กกันต่อครับ คือช่วงนี้เราจะ ทำทางข้ามครับอันนี้ปล่อยน้ำก่อนครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ SK60 Mark III จริงๆตามซีรีส์ของมันรุ่นนี้น่าจะเป็น SK60-1 ครับ เพราะว่า แต่ว่าภาษาบ้านๆก็เรียก Mark III กันครับ โอ้ คูน้ำนี่ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าดูจาก ลักษณะน้ำที่ไหลครับ ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำได้ครับเราเปิดน้ำลองดูครับ ดูอาจารย์ใหญ่จะให้ทำยังไงครับพี่น้องครับ ครับมาดูกันต่อครับนิดนึงครับ
พ่อไม่เอา บานหมดแล้ว
ดูชัดๆใกล้ๆครับบุ้งกี L2 ครับ กับคูน้ำขนาดเล็กครับ ดูการลากครับสบายๆครับช่วงนี้มีฝนตกเข้ามาเราก็สบายครับ ไม่ฝุ่นครับไม่มีฝุ่น ดูในช่างใหญ่เราจะทำไงครับอาจารย์ครับอาจารย์ใหญ่อายุ72แล้วครับ
ได้ไหม
<laughs>
ได้เก็บไว้แล้วก็
ลากยาวใช่ไหม ชมกันใกล้ๆครับสำหรับโอ้แบบนี้เราไปทำ คูน้ำแถวทุ่งนาเราแถวนาเราสบายเลยครับ เพราะว่ามันจะได้เหลี่ยมได้ทุกอย่างนะครับไม่ต้องแต่งมาก ครับบุ้งกีปกติเราจะต้องขูดข้างขูดซ้ายขูดขวาครับ แต่บุ้งกีนี้ลากไปเลยลากอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ยเกียร์ได้มือจับมือหมดแล้วนี่
ตอนนี้จะลงลึกหน่อยครับเพราะเป็นทางข้ามครับใส่ท่อข้าม โอเคครับสำหรับ บรรยากาศยามเช้าดู การขุดคูน้ำขนาดเล็ก L2 กับฝีมือการดาดของช่างดาดของเราครับถือว่าใช้ได้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ